สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับการทดสอบกำลังอัดคอนกรีต โดยการใช้เครื่อง Rebound Hammer Test นะครับ ผู้จัดทำการทดลองมีดังนี้ครับ ถ้าเราอยากรู้กำลังคอนกรีต แต่เราไม่อยากทำลายคอนกรีต เราจะทำอย่างไรได้บ้างมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จักเครื่องทดสอบ Rebound Hammer Test การทดสอบ Rebound Hammer Test นะครับ เป็นการทดสอบแบบไม่ทำลาย เพื่อประเมินค่ากำลังอัดของคอนกรีตในโครงสร้างที่สร้างเสร็จแล้ว โดยอาศัยหลักการวัดค่าดัชนีการสะท้อนกลับของค้อนกระแทกบนผิวคอนกรีต ซึ่งค่าที่ได้จะนำไปเปรียบเทียบกับกราฟความสัมพันธ์เพื่อประเมินค่ากำลังอัดของคอนกรีตได้นะครับ หลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับ คือการใช้สปริงดีดหัวกระแทกเข้าไปที่ผิวคอนกรีต และวัดค่าสะท้อนกลับ ซึ่งเป็นค่าที่แสดงถึงความแข็งของพื้นผิวคอนกรีต ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปทดสอบเครื่อง Rebound Hammer Test กันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบสภาพพื้นผิวที่ทำการทดสอบ โดยพื้นผิวที่ทำการทดสอบต้องขัดให้เรียบ เนื่องจากพื้นผิวที่โค้งนูนจะทำให้ค่า Rebound Number ต่ำ และพื้นผิวที่เว้าจะทำให้ค่า Rebound Number สูง ขั้นตอนที่2ครับ จัดแบ่งพื้นที่ตัวอย่างทดสอบให้มีตำแหน่งการทดสอบ 16 ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งห่างกันอย่างน้อย 2.5 เซน เราจะแบ่งพื้นที่เป็นช่องตารางนะครับ แถวบน 4 แถวล่าง 4 จากการทำตารางเราจะได้ตารางออกมาเป็นดังนี้นะครับ ทำการกด Rebound Hammer ในทิศทางที่ตั้งฉากกับผิวตัวอย่างพร้อมบันทึกค่า Rebound Number แล้วนำทั้ง 16 ค่ามาเฉลี่ยและตรวจสอบค่า Rebound Number ทุกค่า ต้องแตกต่างจากค่าเฉลี่ยไม่เกินกว่าบวกลบ 6 นี่คือตารางบันทึกผลการทดลองพื้นที่กดที่ 1 และพื้นที่กดที่ 2 นะครับ จากการคำนวณตรวจสอบแล้วไม่มีข้อมูลถูกตัดทิ้ง ดังนั้นค่าดัชนีสะท้อนกลับสำหรับพื้นที่ทดสอบนี้คือ 30 จากกราฟแสดงความสัมพันธ์นะครับ ค่า Rebound Number ที่เราได้อยู่ที่ 30 และเมื่อเปรียบเทียบค่ากำลังรับแรงอัดอยู่ที่ 31 เมกะปาสคาลนะครับ นำข้อมูลที่ได้มาเทียบกับข้อกำหนดมาตรฐาน ASTM C805 สรุปผลการทดลองนะครับ ในการทดสอบทิศทางตั้งลงพบว่าทั้งสองพื้นที่ที่กำหนดมีค่าดัชนีการสะท้อนกลับเฉลี่ยสุดท้ายเท่ากับ 30 กำลังอัดประลัยโดยประมาณ 31 เมกะปาสคาล ในทิศทางแนวนอนพบว่าทั้งสองพื้นที่ที่กำหนดมีค่าดัชนีการสะท้อนกลับเฉลี่ยสุดท้ายเท่ากับ 35 กำลังอัดประลัยโดยประมาณ 34 เมกะปาสคาล โดยที่ไม่มีค่าใดที่เกินค่าเฉลี่ย นอกจากนี้ยังสามารถ บ่งบอกในเบื้องต้นได้ว่าคอนกรีตมีคุณภาพดี เนื่องจากค่า R เท่ากับ 30 ถึง 40